ผมเอาละครับผมก็กราบสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะ อยู่กับพี่บังสุดหล่อสุดเฟี้ยวอีกแล้วนะ อย่างครั้งก่อนนะ เราเล่นเกมแมวไปรู้สึกไม่ค่อย จะนำโชคเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูครั้งนี้ที่พี่แมวเราจะนำโชคขนาดไหนนะ เราไปดูกันเลยดีกว่า ด้วยการไม่เสียนาฬิกาอนาล็อกนะ <laughs> คือครั้งก่อนดิจิตอลไปแล้วอนาล็อกกันดีกว่า มาด้วยทุน ห้าพัน บาทนะ ทุน ห้าพัน บาทกับ bet สิบนะ มาเดี๋ยวเราไปดูที่ตารางการจ่ายเงินรางวัลกันก่อนดีกว่า ในเกมนี้นะครับผมมันมี scatter นะ scatter ถ้าเราครบสี่อันเมื่อไหร่นะ เราจะเข้าไปใน free spin นะครับผม free spin ในที่นี้ก็บอกเลยว่า ถ้าในนั้นมีแจก ก็ที่เขาเรียกเลยว่าแตกในแล้วเราได้กันเป็นคูณกันเยอะๆด้วยนะ ต่อมาก็เป็น Y นะ Y ก็คือเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับในการเชื่อมหาแต่ละตัวเข้าหากันนะครับผม มาต่อมาก็คือเกมแมวทองนะ แมวทองก็คือเป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดนะรองลงมาก็เป็นพวกกอง พวกโคมไฟประทัดซูชิ แล้วก็มาที่เล็กที่สุดก็คือข้าวปั้นนะจ๊ะผม มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าด้วย bet สิบนี่แหละอีกสักสิบหมุนก่อนแล้วกัน bet สิบสักสิบหมุนเดี๋ยวเราหมุนกันไปก่อนนะ เราจะไม่เปิดเทอร์โบนะครับผม เราจะหมุนกันไปก่อนเรื่อยๆ เราจะไม่เปิดเทอร์โบจะให้มันหมุนกันไป ซูชิเข้าไปเลยเต็มปากเต็มคำนะจ๊ะ โอ้โหสิบเข้าเนี่ยถ้าเรามีวายเห็นไหม เนี่ยคือข้อดีของ พี วาย นะครับผมบังชอบจังเลยมี วาย จะดึงเข้าไปเลย อ่ะ scatter มันจะมาละ จังหวะนี้ scatter จะมาไหมนี่มันมี วาย ดึงเข้ามาบอกเลย scatter ก็ไม่มีผลละตอนเนี้ย แตกนอกก็ได้แตกในก็ดีนะ อืมรางวัลก้อนโตไปทั้งหมดสามร้อยบาทนะ bet สิบนะครับผมสามร้อยบาท ไม่ใช่เล่นๆนะครับเนี่ยเออคูณเข้าไปดิคูณเข้าไปดิหนึ่งพันบาทนะ อือหือ เมื่อกี้นี้แมวทองมามีแถมคูณติดมาด้วยล่อไปเลย หนึ่งพัน บาทนะ super mega อ่ะเนี่ยแหละคือสุดของการลุ้น แถวนี้ได้ไหมแถวนี้จะมีมาไหม scatter ยังไม่มีว่ะเฮ้ย พี่แมวพี่แมวเอ้ยเอ้ยเลยไปแม่เมื่อกี้มันเลย มีไหมไม่เอ้ยนี่ไงผมบอก scatter ภายในสี่ตัว ไปเริ่มกันเลยดีกว่าเขาฟรีให้สิบไม้นะ คูณเข้าไปเลยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ อย่าให้พลาดอย่าให้พลาดแล้วอีกแปดไม้สุดท้าย ยังไง ยังไงแปดไม้สุดท้ายขอแบบแจ๋วๆหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอแบบแจ๋วๆหน่อยได้ไหมอ่ะโอ้โห ห้าไม้สุดท้ายแล้วนะ ห้าไม้สุดท้ายแล้วนะ จะไม่มีมาหน่อยเหรอ เอ้ย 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 ใจเย็น โอ้ย ไม่มีมาเลยอ่ะ อือหือ จังหวะนี้ เอ เข้าเต็มๆสิครับผม ยังไง ยังไง เดี๋ยวอีกสี่ไม้สุดท้าย สี่ไม้สุดท้ายคูณสิบเข้าไป เฮ้ย มันเงียบไปป่าช้าเลยนะ บอกเลยว่ากุ๊กกุ๊กกูนะเนี่ย เออ ยังไง โอ้โห รางวัลรวมหมด สามร้อยสามสิบบาท ก็ไม่แย่นะ ก็ไม่แย่นะ เราไม่ขาดทุนเลยนะ อือหือ นะ scatter มันเข้าแบบ กระหน่ำเลยว่ะ เข้าแบบกระหน่ำแล้วก็รอแหละเริ่มเลยสิครับผม มารอดูหน่อยซิว่าข้างในมันจะแตกได้ขนาดไหนมั่ง อือหือ คูณอีก เฮ้ย บางทีผมเคยเล่นนะ บางเคยเล่นนะ เขาเรียกว่าคูณจัง คูณจังตังไม่เคยจ่ายเลยอะ คูณแบบคูณสิบ คูณสิบสอง คูณยี่สิบเลยอะ แต่ไม่เคยแจกมันก็มีนะ นี่คูณแปดมันก็แจกแล้วนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กับพี่บังด้วยนะ หรือใครอยากตามพี่บังไปเล่นเกมก็กดได้เลยนะ ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์บอกเลยว่ามันจะมีเกมเอาไว้ให้ทดสอบก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเลย มารางวัลรวมทั้งหมด เก้าสิบ รางวัลรวมทั้งหมด เก้าสิบสี่ บาทนะ เก้าสิบสี่ บาทก็ไม่แย่นะ ไป เริ่มเลยดีกว่า เหลืออีกสามไม้สุดท้าย นี่ไง เนี่ย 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 คูณเข้าไปเลย เท่ากับ พันห้าร้อย บาทนะ อือหือ super mega ไปเลยสิจ้ารออะไรล่ะ มา เหลือเล่นกันไปก่อน เหลือเล่นกันไปก่อน มันจะมีจังหวะแบบซิทคอมหรือเปล่าวะ แบบคูณไปที่หมื่นนึงอย่างเงี้ย โอ้โห บอกเลยแทบร้อง เฮ้อ ยังไง จังหวะนี้ จังหวะนี้ โอ้โห เนี่ยวายดึงเค โอ้โห ถ้ามีได้อีกแถวนึงอะ บอกเลยว่าสวยงามเลยนะ ยังไง ยังไง จะเข้าไหม จะเข้าไหม อือหือ จังหวะนี้ เดี๋ยวบอกเบรกไปหน่อยสิ มันจะเข้าให้ไหม เบรกก่อน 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 เออเฮ้อ มา เงินรางวัลทั้งหมด สามร้อยบาทก้อนโต อือหือ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่บังขออนุญาตไปก่อนดีกว่า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กับพี่บังกันด้วยนะ เดี๋ยวพี่บังขออนุญาตไปก่อนนะ see you tomorrow.